สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอน ทำภาพเคลื่อนไหวได้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องมีแอปนี้ก่อนเลยค่ะนี่ แล้วก็ เวลาเราหาแอปนี้เราก็ต้อง พิมพ์ว่า แอปทำให้ภาพเคลื่อนไหวได้ แล้วก็เราก็หาที่เป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาสอนกัน
ถ้าแกมีตัวตนจริงๆ
เลยนะคะ นี่กดเข้าไปเลยค่ะ
ก็ออกมาช่วยฉันสักครั้งได้ไหม
นี่ แบบหนึ่งนะ
แค่ครั้งเดียว
โอเค ต่อไปแล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกเลยนะคะ
ทุกคนรู้เรื่องของแกหมด แต่ไม่มีใครเชื่อสักคนเดียว
ต่อไปเราก็จะมาเลือกภาพ เลือกภาพอะไรก็ได้
แม้แต่ตัวฉันเอง
อาจจะว่า
ยังไม่เจอแกมาตั้งหลายปี
เราเลือกภาพนี้
แกออกมาสิ
นี่ แล้วก็เอามือมาขีดตรงที่เราต้องการให้มัน
ออกมาสินะแกแน่จริง
ให้มัน
ฮะ
เคลื่อนไหวเลยนะคะ แล้วก็เวลา เวลาแบบมันขีดผิดอ่ะ เราก็มาดูตรงที่เป็นลูกศรกลับตรงนี้นะคะ ก็กดไปเลยมันก็จะหายไป
ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาตายอีกแล้ว
โอเคเราก็มาแบบนี้นะ นี่ก็แต่ง นี่เปิดดู ก็เป็นแบบนี้นะ แบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ฉันขอร้องนะ
ต่อไปเราก็กดที่เครื่องหมาย ขึ้นที่เป็นลูกศรที่ว่าเป็นขึ้นนะคะ
ออกมาอีกครั้ง
กดไปเลย
เพื่อช่วยฉัน
ต่อไปเราก็กดไปที่ปุ่มสีแดงที่มี E X P O R T นะคะ กดไปเลยค่ะ แล้วก็ต้องรอตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องรอโฆษณานะคะ กดกากบาทนะคะ ต่อไปเราก็กดที่เป็นเครื่องหมายลงเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ไปดูที่อัลบั้มเลยค่ะ กดไปที่อัลบั้มเลย
เนี่ย ฉันอยู่ตรงนี้
ก็หาภาพเลยแล้วก็กดไปดูค่ะ เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ